สาม วิธีเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนแก่ที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ เมื่ออายุมากขึ้นหลายคนอาจจะกังวลว่าตัวเองอาจจะกลายเป็นคนแก่ที่ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ แต่ที่จริงแล้วอายุไม่ใช่อุปสรรคในการที่เป็นที่รักของลูกหลานในครอบครัวหรือคนรอบตัวนะคะ หากเรารู้จักปรับตัวและพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้สูงวัยที่น่ารัก น่าเคารพและอยู่ด้วยแล้วสบายใจ มาดูกันว่า สาม วิธีที่จะช่วยให้เราเป็นคนแก่ที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้มีอะไรบ้างนะคะ ข้อแรก มองโลกในแง่ดีและมีอารมณ์ขัน ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คนที่ขี้บ่นหรือมองทุกอย่างเป็นเรื่องลบตลอดเวลา คนแก่ที่น่ารักคือคนที่มองโลกในแง่ดีค่ะ ยิ้มแย้มและรู้จักใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ลองฝึกหัวเราะให้กับเรื่องเล็กๆน้อยๆและมองปัญหาต่างๆเป็นเรื่องที่แก้ไขได้ อย่าปล่อยให้ความเครียดมาทำให้ชีวิตบั่นทอนลงไปเลย เคล็ดลับข้อนี้นะคะ หากเจอเรื่องน่าหงุดหงิดใจ ลองตั้งคำถามกับตัวเองว่าอีกห้าปีข้างหน้าเราจะยังโกรธเรื่องนี้อยู่ไหม แล้วคุณจะพบว่าหลายๆเรื่องไม่ได้สำคัญอย่างที่คิด ข้อที่สองนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงและดูดีอยู่เสมอ ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คนที่เอาแต่บ่น ปวดนั่นปวดนี่ หรือปล่อยให้ร่างกายทรุดโทรมจนดูน่าหมดพลัง การดูแลสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารที่ดี ออกกำลังกายเบาๆ และพักผ่อนให้เพียงพอ ยิ่งสุขภาพดีเท่าไหร่นะคะ ยิ่งมีพลังทำให้ชีวิตสดใส และยังช่วยลดภาระของลูกหลานได้อีกด้วย เคล็ดลับข้อนี้นะคะ ลองหาวิธีทำกิจกรรมที่ช่วยให้ร่างกายสดชื่นแจ่มใส อย่างเช่นเดินเล่นตอนเช้า เล่นโยคะ หรือฟังเพลงที่ชอบนะคะ ข้อที่สามค่ะ เปิดใจให้กว้างและเข้าใจคนรุ่นใหม่ โลกเปลี่ยนแปลงไปทุกวันนะคะ คนแก่ที่น่ารักคือคนที่ไม่ยึดติดกับอดีตจนเกินไปนะคะ ลองเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนรุ่นใหม่ ไม่ด่วนตัดสินใจค่ะ หรือบังคับให้เขาทำตามแบบของเรานะคะ การเป็นผู้ใหญ่ที่เข้าใจและพร้อมจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทำให้เราเป็นที่รักและเป็นที่ปรึกษาสำหรับลูกหลาน เคล็ดลับข้อนี้นะคะ ลองเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ หรือใช้โซเชียลมีเดียหรือเพื่อการสื่อสารกับลูกหลาน จะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้นค่ะ สรุปก็คือการเป็นผู้สูงวัยที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้นะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ แต่อยู่ที่วิธีคิดและการใช้ชีวิตค่ะ หากเรามองโลกในแง่ดี ดูแลสุขภาพและเปิดใจให้ความเปลี่ยนแปลง ทำให้เราเป็นที่รักของทุกคนและชีวิตในวัยเกษียณมีความสุขอย่างแท้จริงค่ะ
I hold your hand, hold your waist, kiss your lips. This.